อย่าดึงไว้ อย่าดึงไว้ คันมันโยก มันโยก ปล่อยเลย มันสิสีกนะ
40 45 โยกไปลูก ราคาค่อนข้างจะสูง พอจะฮอด ใกล้จะฮอด 55 พอดีสมควร
สีก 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 ติดไปอ้วน ซองมันกันนะ ติดตัวนั้นติดไป โยกขึ้นเลย โยกขึ้นเลย กาดโยกขึ้นเลย จับขึ้นนำกันได้ไหมล่ะทางนั้น จับขึ้น บ่ทันให้ไป บ่ทันให้ไป จับโยกขึ้นซื่อๆ เอาลง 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 เอาลงก้อนที่สามเลย
โยกลูกโยก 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 45 50 55 สมควรเลยเวลาเลยลูกเอ้ย
จับผู้เดียวกันนะ จับผู้เดียวกันนะ
อย่า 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 ปล่อยเด้อ
โอ้ย บ่เป็นตาขึ้นหลาย ลมมันโยกมันเนาะ มันสิขาดก่อนนั่น
โอ้ย ลมแฮง
ว้าย ปล่อยกันนะทางนั้น ยกขึ้นให้มันเสมอหมู่กันนะทางนั้นเด้อ ติดยอดเจดีย์คัก ซ่อมเบิ่งอยู่นั่น
นี่เป็นบ่สายไฟ
ใหม่เด้อ ใหม่เด้อ เชียงไว้ เชียงไว้
บ่เหลือบาด
โอ้ย
บ่เหลือบาด
ไม้ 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 แข้งลง แข้งทางนั้นลง
แข้งทางมึงลงไปแป๊บ
เออ
เออ เอามานี่ เอามานี่ ได้ให้
เอามันสิไปแล้ว มันสิไปแล้ว
ไป ยกขึ้น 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 ยกขึ้นเลย ยกขึ้นเลย
โอ้ย อย่าบังคับ อย่าบังคับมา
มันสิไปแล้วนี่ มันดิ้นแล้ว
ปล่อยกันเอาตัว
ยับ ยับไปนะ มันก็ไหนลุง
ปล่อยกันนะ
ปล่อย ปล่อย ปล่อยนะ
ดึงไปก่อน
มันไปดอก มันเฮียงเขาอย่างนั้น
มันจะไปติดหันแบบ
มีแนวส่วนที่นั่น
ยางขึ้น ยางขึ้น
มันจะไปติดสายไฟ
ปล่อยกันนะเจ้า ปล่อยกัน
โอ้
บ่ไป บ่ไป
เอากลับมาใส่ก้อนนี่ก่อน โอ้ ผู้ซอยลงมือเองเลย
งุมเลย งุมเลย ไปแล้วไปแล้ว
ไป ไปทำแบบนี้ยังไงก็บ่อยู่
ขึ้นนิ่มเหรอวะ
เอา
โยกลูกโยก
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 โยกไป
เย็ดเรียบร้อย
เมียเบี้ยเรื่อย
หางดี
ใส่จูนใส่แม่กับพวกกูใส่
พวกวันสื่ออยู่
ปาดก็ไปดีแต่บัดนี้
ไปช่วงนี้ล่ะมันครบไงไปช่วงนี้
ว่าหมอนขาง
ช่วงนี้เมียดีมันจะได้ครับมัน
ไปโค้งลมออกมาบาดนี่
แอบเทพลาไปซ้ำนี่ล่ะ
กี่ก้าเย็ดไม่ไปดึงมันลงไง
เฮ้ย
เฮ้ย มันก็เฮ้ย
ให้ยกขึ้นดียกขึ้นดียก
เออ
โยกแล้ว
มึงคักกว่านี่
โยกแล้ว
ไหม
โยกแล้ว
ไปตาม
ขึ้นนี่ ขึ้นเสียงกับพวกไปเลย
เดี๋ยวลูกเดี๋ยวเดี๋ยวไป
โอ้ลงเนี่ย
มันเฉิดเหมือนว่าหันหัวมันน้อยไป
ตามจังหวะมันนั่นละ บาทนี่
ขึ้นไปสูงๆมาถังแก๊ส
เดี๋ยวนี้ ขณะนี้เอาหัววนมาทางกับท่านผู้ชม เวียนหางไปทางพุ่น ทางที่ฝาขาวๆลายงามๆลายยาวๆ
หางดีวะ
หางรู้สึกว่าเบา
นั่นแหละคือลำตัวของแหลมทอง ยังทำเวลาไปเรื่อยๆ เอ้ย บิดแล้ว
60 ปานไป